2 ราศีดวงดีจะได้โชคมาแบบไม่รู้ตัว คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงแม่นกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีเมถุนโชคพอมีเข้ามาบ้าง และช่วงนี้เรื่องที่เครียดจะค่อยๆสบายใจขึ้นใจเย็นๆ ราศีพิจิก โชคมาแบบไม่รู้ตัว และช่วงนี้สิ่งที่คิดมักเกิดขึ้นจริง คิดแต่เรื่องดีๆ เช็คดวงโชคลาภทั้ง 12 ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน ดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665